โอ้ย อากาศก็เย็นเนาะ 16 เนาะ
ครับผม
วันอังคารที่ 16 เดือนธันวาก็เย็นมาก อากาศเริ่มเย็นจริงๆ เนี่ยจะพูดถึงเรื่องช่องเม็ก เพราะเราก็อยู่ช่องเม็กเนาะ
ครับ
ตอนนี้มีเรื่องน้ำมัน รถน้ำมันเนาะ หลวงตาก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจเนาะ ที่คนไทย บางทีคนก็โลภมากก็เห็นแก่เงินแก่ทองเนาะ โดยไม่คำนึงถึง หลวงตาบอกแล้ว ถ้าคนไม่มีศีล ไม่มีความละอายแก่ใจ ใช่ไหม
ครับ
ไม่มีหิริโอตตัปปะ มันจะไม่เลือกวิธีการที่จะหาทรัพย์ คือความเห็นแก่ตัวจะเพิ่มสูงขึ้น โดยไม่คำนึงถึงอะไรเลย ไม่เลือกเนาะ ใช่ไหม มา แล้วก็หลายๆ อย่าง ไม่มีใครต้องการสงครามหรอกเนาะ เพราะสงครามมันเป็นการสูญเสีย
สูญเสียทั้งสองฝ่าย
ใช่ นะ ประเทศไทย ประเทศไหนๆ เนี่ยเนาะ ก็ไม่ต้องการหรอก ไม่ว่าคนไทยคนชาติไหนเนาะ แต่มันป่าป่วยการที่จะพูดถึงเรื่องนั้นแล้ว มันเลยมาถึงการแตกหักสู้รบกันแล้ว เสียชีวิตเลือดเนื้อแล้วเนาะ แล้วเราจะอยู่กันยังไงต่อไปต่างหาก
นี่
นะ แล้วเราคนไทยอะ นะ มันก็มีนะ พวกเนี้ย ไม่ได้คำนึงถึงชีวิตใคร พวกนี้โหด พวกนี้โหดเหี้ยมกว่าเขมรอีกนะ พวกที่ส่งน้ำมันส่งอะไรไปให้ โหดเหี้ยมกว่า หลวงตาว่าเนาะ ใจดำอำมหิตมากกว่าเนาะ เนาะ อย่าพูดถึงเรื่องคุณธรรมพวกนี้เลย พวกนี้ อย่าไปพูดถึงเรื่องขายชาติ มันยิ่งกว่าอะไรดีเนาะ เห็นไหม จิตใจคนมันโหดเหี้ยมทารุณอำมหิตจริงๆ อะเนาะ <coughs> นะ มา เพราะอะไร เพราะใจมันขาดศีลธรรม มันเลยไม่มีความเมตตา ไม่มีอะไรเลย เห็นไหม แล้วจะอยู่กันยังไง เมื่อคนไทยแท้ๆ เห็นไหม เกิดอยู่ผืนแผ่นดินไทยนะ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนาะ เห็นไหม บูรพากษัตริย์ บูรพาบรรพบุรุษเราเนาะ กว่าจะมาเป็นประเทศไทย แผ่นดินไทยเนาะ ก็ได้ยินข่าวเนาะ หลวงตาก็รู้สึกเห็นแล้วก็ปลงสังเวช เพราะแม่ทัพภาคที่ 2 ก็ มันผิดสังเกตไง ผิดสังเกต ที่ด่านช่องเม็กเนี่ย เพราะหลวงตาก็อยู่ช่องเม็กพอดีเนาะ พาสิ้นคิดเนี่ย ปกติมันก็ไม่มีรถน้ำมันขนาดนี้ อย่างมากก็วันหนึ่งก็ประมาณ 10-20 คัน
ครับ
เออ 10 กว่าคันเนี่ย เห็นไหม ที่ข้ามตรงเนี้ย แต่นี่มันเป็นร้อยอ่ะ
มันผิดปกติ
มันผิดปกติเห็นไหม ไม่ใช่เฉพาะด่านช่องเม็กนะ
หนองคายด้วย
หนองคายด้วย
ครับ
เห็นไหม แล้วลองคิดดูสิว่า
ถ้าเราไม่ช่วยกันดูกันตา
โอ้ ไม่ใช่หรอก จิตใต้สำนึก
นี่
จิตใต้สำนึกเนี่ย ความเป็นความรักชาติรักแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนนี่สำคัญ ถือว่าเป็นคนเนรคุณหรืออกตัญญูนะ สุดๆ เลย คำว่าดีจะไม่มีในจิตใจพวกนี้เลย ที่หลวงตาเคยเทศน์มาหลายปี 10 ปีเนาะ เพราะความเห็นแก่ตัว ความอัตตา
ทำร้ายตัวเองด้วย
โอ้โห เราไม่ได้คำนึงเลย
ครับ
ใจดำ หลวงตาเคยพูดว่าอำมหิตนะ อำมหิตกว่านั่นเลยเนาะ <coughs> ทำไมอ่ะเนาะ เกิดมาชาตินึงเนาะ
ครับ
เห็นไหม ไม่น่าจะทำร้ายชาติบ้านเมืองได้ขนาดนี้นะ แล้วจะแบกหน้านะ ไปพบบรรพบุรุษได้ยังไง นี่ ถ้าคนจีนเขาจะพูดอย่างเงี้ย
ครับ
เนาะ นะ หลวงตาเห็นแล้วครับ สลดสังเวชในหัวใจเนาะ เออ นะ ที่ทำอย่างนี้เนาะ มันก็ไม่ยากนะ ถ้าจะค้นหาว่าเป็นบริษัทไหน รถของใครนะ เออ เนาะ มันไม่ยากเลยเนาะ เพราะมันต้องมีที่น้ำมัน มันไม่ได้ไปเอาที่เขื่อนเนี่ยฮะ
ครับ
มันเอาที่คลังน้ำมัน <laughs> จริงไหมล่ะ เออ และฝ่ายกฎหมายก็ทำอะไรไม่ได้ไง จริงไหม เนี่ยบ้านเมืองเราไม่ค่อยมีขื่อมีแปแล้วนะเดี๋ยวนี้ก็เรียก จริงไหม เออ เนี่ยนะ ถ้ามองเอาเงินเป็นเป้าหมาย เอาเงินเนี่ยเป็นพระเจ้า เอาเงินเป็นที่สิ้นสุดเนี่ย เป็นที่จุดสูงสุด มันก็จะทำลายความเป็นคนไง ที่หลวงตาเคยพูดหลายปี
ครับ
นะ จิตใจก็จะแห้งแล้ง แห้งแล้งนะ จิตใจก็จะแห้งแล้งมากๆ เนาะ รู้ไหมว่าการเกิดการปะทะงวดนี้หนักกว่าทุกงวดนะ เห็นไหม ลูกหลานทหารเสียชีวิต บาดเจ็บ ประชาชนเนาะ ในชาติ เห็นไหม เดือดร้อนเป็นหลายหมื่นคน เป็นแสนคน ที่ต้องอพยพ ทิ้งบ้านเรือน ทิ้งสมบัติพัสถาน เห็นไหม ความเดือดเนื้อร้อนใจอย่างเนี้ย จริงไหม นะ ดูสิ บางคนหิวโหยนะ หนีภัยสงคราม เข้าใจไหม
ครับ ครับ โยม ครับ
โอ้โห นะ บางคนเนี่ย สิ้นเนื้อประดาตัวเลย
ครับ
เข้าใจไหม นี่คือปัญหานะ และสิ้นเนื้อประดาตัวยังไม่พอนะ ยังไม่มีที่พึ่งพิงไปพึ่งพิงอยู่ ศูนย์อพยพ เห็นไหม แล้วก็ยังไม่มีน้ำกิน ไม่มีอาหาร
นะ
แล้วเราคนไทยด้วยกันเนี่ย เราไม่ว่าพระเจ้าพระสงฆ์ก็ตาม เราเป็นมนุษย์นะ นะ เห็นไหม จะยืนดู ฮะ
นิ่งดูดายได้
นิ่งดูดายได้หรือ ฮะ ก็ถามหัวใจตัวเองหน่อยเนาะ จะนิ่งดูดายหรือ จะยืนดู ความหนาวเหน็บ ความหิวโหย ความอดอยาก ความเดือดร้อนของเพื่อนๆ ได้เหรอ นะ มันก็เกินไปแล้วจริงไหม ไม่ว่าจะห่มผ้ากาสาวพัสตร์หรือเป็นฆราวาสก็ตาม จริงไหม ส่วนหลวงตาเนี่ย ก็ทำทุกวัน ตอนเนี้ยก็ส่งกู้ภัยเข้าไปประมาณเกือบ 100 นาย เกือบ 100 คนเนาะ เกือบ 100 คนที่ต้องไปสแตนด์บายอยู่หน้างาน แล้วก็หลายๆ อย่าง เห็นไหม
ซัพพอร์ตให้เขา
ถ้าเราไม่ค่อยไปช่วยเข้าไปดูแล เห็นไหม ไม่มีแม้แต่ข้าวจะกินก็มี เห็นไหม เห็นไหม ไม่ใช่เรื่องของตัว อย่างเงี้ยเหรอ เนาะ ให้เราสุขสบายฮะ จริงไหม มันก็เกินขอบเขตของความเป็นคนในชาติอะ
ครับ
นะ จริงไหม แม้แต่ในหลวงของเรา พระองค์ก็เห็นไหม
ใช่
เห็นไหม ตอนนี้เนาะ พวกเราต่างหากล่ะ ที่จะแสดงน้ำใจผู้อยู่แนวหลังเนาะ ช่วยกันรักษาชาติบ้านเมือง เห็นไหม ให้กำลังใจนะ ทหารที่อยู่แนวหน้า แล้วก็พี่น้องที่เดือดร้อนจากภัยสงคราม จริงไหม นะ เห็นไหม นี่ถ้าไม่มีฝ่ายเอกชนเข้าไปนะ
ครับ
อย่างไอ้ซองลูฮี เห็นไหม
ครับ
ซองลูฮี แล้วก็ไอ้อะไรวะ
กันจอมพลัง
ไอ้กันจอมพลังเนี่ย เห็นไหม เขาทำ เห็นไหม เออ เห็นไหม แข่งกันทำความดีสิ มันจะเป็นยังไงก็ช่างมัน ดูเขาทำสิ
ครับ
จริงไหม เออ นะ ทำไมต้องมาตั้งคำถามล่ะเนาะ ถ้าคนอย่างนี้เขาจะร่ำจะรวย เขาจะดีก็ให้เขาดีไป คนทำดีขนาดนี้ จริงไหม เขาจะเป็นยังไงก็ช่างเขา เราต้องดู เห็นไหม ใครเดือดร้อนเขาก็ไปที่นั่น
ครับ
จริงไหม ไอ้คนนั่งเขี่ยโทรศัพท์ เขี่ยอันนั้นอยู่ มีแต่ไปตำหนิอะ ไม่ทำอะไรเลยอย่างเงี้ย เห็นไหม เราต้องให้กำลังใจคนพวกนี้ มาแข่งกันทำความดี อย่าไปแข่งกันทำความชั่ว เนี่ยเห็นไหม เออ พวกที่อย่าไปว่าแต่ขายชาติเลยนะ อันนั้นแต่ง ถือว่าไม่รู้จักสรรหาคำพูดไหนแล้วล่ะ ถึงขั้นเหมือนกับสนับสนุนเขมร แล้วมาทำลายครอบครัวตัวเอง ทำลายชาติตัวเองเนี่ย มันก็ลองคิดดูเนาะ ไม่ต้องไปพูดถึงหรอก หลวงตาพูดเนาะ ไม่รู้จะสรรหาคำไหนเนาะ ดูสิ ลูกหลานเราทหารเนาะ เห็นไหม มันก็ธรรมดานะ เราไม่ได้นั่นหรอก แต่ด้วยเราเป็นคนไทยในชาติ ไม่ควรที่จะไปส่งเสริมฝ่ายอะไร ข้าศึกนะ จริงไหม นะ มันเอาอะไร จิตใจมันทำด้วยอะไรอะเนาะ เห็นไหม จริงไหม หลวงตาก็เห็นแล้วก็อเนจอนาถใจเนาะ นะ แล้วก็หลวงตาก็ เนี่ย กี่วันแล้ว 6-7 วัน 7 วัน 8 วันเนาะ
ครับ
เนี่ยเข้าไปวันละแสนกว่า แสนกว่า แล้วหลวงตาก็ยินดี จะหมดเนื้อหมดตัวเป็นหนี้ก็ยอมนะ ที่จะส่งข้าวปลาอาหารน้ำดื่ม แล้วก็ยารักษาโรค แล้วก็เครื่องนุ่งห่มผ้าห่มเนาะ ไปศูนย์พักพิง ศูนย์อพยพเนาะ ใช่ หลวงตาทำเต็มที่เนาะ ทำทุกเวลา ถ้าบ้านเมืองมีภัยเดือดร้อน ไม่ว่าน้ำท่วมอุทกภัยอะไร อัคคีภัยหรือแม้แต่ภัยสงคราม จริงไหม เราเป็นคนไทยเนาะ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ย เห็นไหม เป็นสถาบันหลักเรานะ จริงไหม มันเป็นหน้าที่นะ ไม่ต้องไปถามหรอกว่าพระทำได้ไหม พระไม่ได้ไปทำหรอกนะ คนที่ทำก็เป็นหน้าที่คือพวกกู้ภัยพวกอะไร หลวงตาก็แค่หาปัจจัยสนับสนุนข้าวปลาอาหาร เห็นไหม ยารักษาโรคนะ จริงไหม ถ้าใครอยากทำบุญกับหลวงตา เงินทำบุญทุกบาททุกสตางค์อะเนาะ หลวงตาก็ ใช่นะ ตอนนี้รถก็พังไปหลายคัน เห็นไหม หลวงตาก็พยายามซื้อรถเพื่อจะไปขนเสบียง วิ่งเข้าสู่พื้นที่สีแดงที่ไปส่งข้าวส่งน้ำ เห็นไหม
สภาพรถ
สภาพรถก็ต้องคล่องสมบูรณ์นะ จริงไหม เนี่ยรถมันก็ค่อนข้างเก่า แล้วก็สุ่มเสี่ยงกับอันตราย ไม่ว่าลูกปืนใหญ่ LM อะไร 21 หรืออะไรเงี้ยเนาะ
ใช่
บางทีก็ต้องปิดไฟวิ่งอ่ะ เห็นกู้ภัยเขาบอก
ครับ
เห็นไหม นะ ที่จะเข้าไปส่งอาหารส่งเสบียง ให้กำลังใจทหารหาญที่อยู่พื้นที่เนาะ อยู่หน้าแนว แนวหน้าเรา แล้วก็วิ่งกลับออกมารับคนเจ็บคนป่วยคนบาดเจ็บส่งให้ทันท่วงที เห็นไหม ทางโรงพยาบาลนะ ตอนนี้ก็มีรถอยู่ประมาณเกือบ 30 คันแล้วนะ เกือบ 30 คัน หรือ 30 กว่าคันก็ไม่รู้ ยังไม่ได้รับ ว่านี่เพิ่มเข้าไปอีก เมื่อ 2 วันก่อน กำลังหาซื้อรถนะ หาซื้อรถสภาพดีๆ เนาะ
ครับ
แถวนี้มีไหมใครรถนะ เอาไปรับส่งเสบียง เห็นไหม เออ ถ้าใครอยากถวายรถกระบะใหม่ๆ สักคันสองคันสามคันก็จะดีนะ จะเอาเข้าไปทำที่หน้างาน หรือเรียกว่าที่แนวหน้าเนาะ หลวงตาก็จะได้ขนเสบียงขนน้ำไป บางทีน้ำเต็มรถมันก็หนักเหมือนกันนะ จริงไหม ต้อง อันนี้ โอ้โห วันนั้นระเบิดสองล้อพร้อมกันเลย <laughs> จริงไหม แล้วก็บุคลากรที่จิตอาสาก็ต้องดูแลความปลอดภัยของเขาด้วยเนาะ เออ เห็นไหม ที่เขาเสียสละเหมือนกัน
จิตอาสา
เป็นรบอีกแบบหนึ่ง หลวงตาเรียกว่ารบด้วยน้ำใจ นะ พระสิ้นคิดจะรบด้วยน้ำใจนะ ใครจะร่วมกองทัพกองพันกับหลวงตา รบด้วยน้ำใจ เราไม่ได้รบด้วยอาวุธอย่างอื่น เราเอาน้ำใจเป็นอาวุธ เอาทานเป็นอาวุธเนาะ เห็นไหม เออ รบกับกิเลสตัวเองนะ
ด้วย
เออ นะ เศรษฐีผู้มีเงินมีทองผู้ใจบุญเนาะ ที่มีเงินใช้เหลือเฟือ ไม่ใช่ไปหาส่งน้ำมันส่งอาวุธให้ข้าศึกเนาะ นะ นี่เนี่ยเป็นการส่งอาวุธแบบคือข้าวปลาอาหาร กองทัพมันต้องเดินด้วยท้องและพวกเดือดร้อนด้วยเนาะ เห็นไหม เออ เนี่ย รบอีกแบบหนึ่งนะ รบด้วยน้ำใจเนาะ ของพระสิ้นคิดเนาะ นะ ไม่รู้จะจบตอนไหน จบตอนไหนก็คือตอนนั้นแหละ แต่ตอนยังไม่จบเราก็จะทำหน้าที่ของคนในชาติผู้อยู่แนวหลังเนาะ เออ เห็นไหม นะ นะ ใครอยากร่วมเป็นขวัญกำลังใจ ร่วมซื้อน้ำซื้ออะไรก็นะ ถือว่าทำบุญกับหลวงตาก็แล้วกันนะ
ซื้อน้ำซื้อ
ใช่ ถือว่าทำบุญกับหลวงตาก็แล้วกัน ทำบุญเนี่ย หลวงตาจะเป็นสะพานบุญ
ครับ
เนี่ย เพราะว่ามาถวายหลวงตา หลวงตาก็เป็นสะพานบุญ ส่งไปให้มาหน้างานทั้งหมดเลยนะ จำไว้นะ นะ ที่จริงเหมือนกับเราอะไรนะ ได้มีส่วนร่วม และได้บุญด้วย เพราะทำผ่านหลวงตา จริงไหม <coughs> นี่เห็นไหมนะ <coughs> ช่วงนี้หลวงตาก็ <laughs> ทุกวัน ทุกวัน วันละแสนสองแสนก็ว่า เมื่อวานนี้ 4-5 แสนอ่ะ เมื่อวานเนี่ย ถ้ารวมกับเป็นรถด้วยเนาะ
ครับ
เออ เฉพาะซื้อรถก็ซื้อมาสี่คันแล้ว เห็นไหม เออ เห็นไหม สี่คันก็ปาเข้าไปล้านกว่าแล้วนะ เห็นไหม เออ เห็นไหม เพราะฉะนั้นนะ รวมๆ แล้ว เฉพาะค่าน้ำค่ากับข้าว ทำข้าวกล่องทำอาหารเนี่ย หรืออุปกรณ์ต่างๆ เนี่ย มันก็วันละแสนกว่าบาทตอนเนี้ยเนาะ
ครับ
เออ ไปละ แต่ <coughs> ไม่เป็นไร ใครไม่ทำเดี๋ยวเราจะเอาวัดไปจำนอง <laughs> จะช่วยให้ถึงที่สุดแล้วเนาะ รบแบบเนี้ย รบด้วยใจ รบด้วยน้ำใจนะ รบด้วยคุณธรรม รบได้ด้วยใจที่มีคุณธรรมน้ำมิตรนี่แหละเนาะ เออ
เป็นโอกาสด้วย
เออ ที่จริงอ่ะ มันมีโอกาส ถ้าจิตใจเราเป็นมนุษย์เนาะ มีความกตัญญูต่อบรรพบุรุษ เห็นไหม
เนี่ย
เพราะว่าเราเป็นคนในชาตินี้เนาะ เออ นะ นะ เราทำได้หมดแหละ เห็นไหม พระพุทธเจ้าก็เหมือนกันเนาะ
ครับ
นะ นะ หลวงตาก็นั่งดูอยู่เนาะ <coughs> โอ้ย วันเนี้ยหลวงตาก็รู้สึกท้องเสียด้วย ท้องเสีย โอ้โห ตั้งแต่ 4 ทุ่มอ่ะ ถ่าย ท้องเสียด้วย เออ ท้องเสียด้วย แล้วก็ดูอัปเดตอยู่ว่าอะไรเป็นอะไร ตอนนี้น้ำมัน รถน้ำมันเนี่ยสำคัญเนาะ เออ ทางด่านหนองคายก็ไปดูด้วยเนาะ นะ ทางกองทัพภาคที่ 2 แบบหนองคายเนาะ นะ ไม่ใช่นั่นอย่างเดียวเนาะ ไปดูว่านายทุนใครวะ ประกาศออกมาไม่ต้องจับก็ได้ ประกาศออกมาก็ได้ ให้คนได้รู้ว่า เออ มันเป็นยังไงวะ
เนี่ย
เออ ครอบครัวเขาเนาะ คิดยังไงที่ต้องส่ง เหมือนส่งปืนให้ข้าศึกอะ
ใช่
เหมือนนางโมรา
<laughs>
เออ เห็นไหมนะ นางโมรา ส่งดาบให้ชู้อะ <laughs> จริงไหม เออ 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 เห็นไหม โอ้ ดีๆ นะ
ไม่
เออ ทำไมอ่ะ เกิดชาติเดียวเนาะ
ครับ
ละครฉากหนึ่ง เราทำอะไรไว้ให้แผ่นดิน ทำอะไรไว้เพื่อชาติเพื่อบ้านเมือง เห็นไหม เพื่อชาติเพื่อศาสนาเพื่อพระมหากษัตริย์ เห็นไหม ชาติเดียวมันแป๊บเดียวเองนะ เป็นละครฉากหนึ่งแค่นั้น ทำไมไม่หมั่นทำความดีเนาะ หมั่นทำประโยชน์ให้ประเทศชาติบ้านเมืองมั่ง ให้คนอื่นเขามั่งเนาะ
เนาะ ใช่
ใช่ มาร่ำรวยไม่รู้จะแสวงหาไปทำไมมากมาย จริงไหม บางคนมีเงินเป็นหมื่นล้านแสนล้านแล้วนะ เออ ไม่รู้จะเอาไปทำไมมากมาย ฮะ ไม่รู้จักแบ่งปันนี่ คนมันไม่มีน้ำใจนะ เห็นไหม คนแล้งน้ำใจ เห็นไหม หลวงตาไม่สนใจเรื่องการเมือง การเมือง แต่เนี่ยเป็นเรื่องของคนของชาติของแผ่นดินเนาะ
ครับ
จริงไหม เออ แม่เห็นไหม องค์หลวงตาบรรดา หลวงตามหาบัว ยามประเทศชาติมีภัย เห็นไหม ท่านก็ทำผ้าป่าช่วยชาติ เห็นไหม
ใช่ ใช่
เออ นี่ เห็นไหม อย่านิ่งนอนใจได้เลย เออ เห็นไหม ยามชาติบ้านเมืองมีภัย เห็นไหม เออ
ช่วยทุกฝ่ายอะ
เราทำได้ด้วยวิธีของเราตามสมณสารูป เหมือนหลวงตาเนี่ย
ครับ
โอ้ หนาวไหม หลวงตาว่างั้น หนาว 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 เออ เย็นเย็นเนาะ เออ อากาศดีมากเนาะ ที่บ่อน้ำพระอินทร์เนาะ นะ ตอนนี้ก็ยัง โอ้โห นะ เออ ทางข่าวทางประกาศออกมา เราอยากเจรจา ว่างั้น เห็นไหม อยากเจรจาแต่ว่าปืนเนี่ยไม่ได้ขาดสายเลย
ครับ เนี่ย เขาไม่จริงใจนะ
จริงไหม มันไม่จริงใจหรอก
ใช่
นะ จริงไหม เออ นะ เห็นไหม บ้านเรือนราษฎรเห็นไหม เดือดร้อนไฟไหม้พังหมด สัตว์ลงสัตว์เลี้ยงอะตายเห็นไหม เพราะอะไร เพราะระเบิด เห็นไหม นะ เพราะฉะนั้นเห็นอยู่ความเป็นจริง เราเห็นอยู่กับตา เห็นอยู่กับ เห็นไหม ว่าอะไรเป็นอะไร จริงไหม ไม่ต้องใช้แต่ความคิดเนาะ เอาความจริงเนี่ย เห็นไหม เห็นอยู่ กำลังเดือดร้อนอยู่เนี่ย คนในชาติเนาะ นะ ไม่ต้องไปว่าคิดอย่างนั้นอย่างนี้จะไป โอ้ย เนี่ย เห็นอยู่นะ นะ เห็นกับหูกับตาอยู่ว่าประเทศชาติเรากำลังเดือดร้อนมีภัยเนาะ
ใช่
คนในชาติก็ต้องหลอมรวมใจกันสิ จริงไหม ความสามัคคีนะ เห็นไหม
สำคัญมาก
ชาติ ถ้าเราไม่มีชาติจะมีเราอะ
นี่
เราจะอยู่ยังไงอะ เป็นคนไร้แผ่นดินน่ะ
ครับ
ฮะ จริงไหม เออ นะ ไม่ใช่พวกนายทุน พวกมีเงินเยอะๆ เราจะบินหนีไปอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยเหรอ ฮะ เนี่ยนะ ไปอยู่ประเทศไหน ผืนแผ่นดินไหนไหนก็ตาม
ใช่
ไม่เหมือนแผ่นดินไทยหรอก
ก็ไม่เหมือนบ้านเราไง
ไม่เหมือนเลย หลวงตาเคยไปต่างประเทศนะ หลวงตาเราคำนึงถึงว่า โอ้ กูโชคดีมากที่เกิดอยู่ประเทศไทย และอยู่ผืนแผ่นดินไทย ไปเห็นประเทศอื่นแล้ว โอ้ นะ ยังไงยังไงก็สู้ประเทศเราไม่ได้เนาะ เออ นะ
มีสัตว์ที่คอย
ใช่ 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 ถึงจะมีอะไรที่ไม่ <laughs> อะไรนะก็เรียก <laughs> มีนักการเมือง มีคนหลากหลายก็ธรรมดาก็ยังดีกว่าอยู่บ้านอื่นเมืองอื่นเขาเนาะ
ครับ
โอ้ อีเปรี้ยวตื่นแล้วเหรอมึงอะ <laughs> นี่ใครอยากร่วมเนาะ ซื้อน้ำเนาะ น้ำดื่มเนี่ยสำคัญมาก เยอะมาก ใช้เยอะมาก น้ำผักเนาะ แล้วก็ปลาอาหารเนาะ
ครับ
ส่งเข้าไปหน้าแนวเนาะ แล้วก็ศูนย์พักพิงนะ ผู้เดือดร้อนจากภัยสงครามเนี้ยเนาะ เห็นไหม พวกเราอยู่แนวหลังก็ช่วยคนละบาทสลึง
ใช่ เพราะ
อย่างน้อยก็ส่งน้ำใจ ส่งกำลังใจเนาะ
ครับ
เออ นะ บ่ทันได้นอนว่าซั่น อ๋อ ป๊าด สอดแจ้งว่าซั่น อีจีเปียว อยู่ร้านกลางคืน อยู่กะกลางคืน โอ้โห มันมีกะกลางคืนด้วยเว้ยอีเนี่ย อยู่เกาะเต่าอะเนาะ อะไรคนจะป่วยทั้งคืนเลยเหรอ มันขายยา <laughs> เออ เนาะ อ้าว ใครอยากร่วมเนาะ อยากร่วมซื้อน้ำ น้ำดื่ม ซื้อผักซื้ออะไรก็เชิญได้เนาะ
เนี่ย ช่วง
ทำบุญกับหลวงตา
ครับ
โอ้ มันเปิดตลอด 24 ชั่วโมงเหมือนกัน เอาเปิด 25 ชั่วโมงไม่ดีเหรอเปรี้ยว
<laughs>
เอา หลวงตาก็จะร่วมทำสงครามน้ำใจไปด้วยกัน พวกเราก็เหมือนกัน พวกอยู่แนวหลังเนาะ ประเทศไทยเราถึงจะมีคนน้อยนิดเนาะ ที่ทำลายชาติบ้านเมือง แต่เราคนไทยจำนวนมากเป็นคนรักบ้านรักเมือง รักแผ่นดินเนาะ นะ ไม่มี คนไทยรักชาติ รักศาสนา รักพระมหากษัตริย์เนาะ นี่เห็นไหม ขอสาธุการด้วยธรรมแค่นี้ก่อนเนาะ หลวงตาก็ท้องเสียท้องเดิน วันนี้ไม่ได้ลงศาลาเนาะ ก็นั่งอัปเดตดูกู้ภัยก็รายงานมาว่า วันหนึ่งวันหนึ่งจะได้อะไรมั่ง อยู่จุดไหนมั่ง ขาดแคลนอะไรมั่งเนาะ นี่เห็นไหม อยู่ตลอดเวลาเนาะ อยู่ทั้งวันจนกว่าจะสงบร่มเย็นกลับมาสู่สภาวะเหมือนเดิม นะ เห็นไหม
ครับ
ขอส่งกำลังใจให้ทหารหาญ
ปลอดภัย
ตชด. ปลอดภัยนะ ขอให้มีกำลังใจสุขภาพแข็งแรงเนาะ ขอให้พวกเราว่าได้รับรู้ว่าพวกเราอยู่แนวหลังเนาะ ไม่เคยทอดทิ้งพวกท่านเลยเนาะ หลังร่วมอยู่ ร่วมสู้กับพวกท่านคือกำลังใจ ส่งกำลังใจน้ำใจไปเนาะ อยู่ตลอดเวลา พวกท่านไม่ได้โดดเดี่ยวเลยเนาะ พวกเราร่วมอยู่ในหัวใจนะ พวกท่านก็อยู่ในหัวใจของพวกเราชาวไทยเหมือนกันเนาะ ขอให้ทหารหาญ ตำรวจตระเวนชายแดน ทหารพราน หรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะ จงมีแต่ความสุขนะ ปลอดภัยเนาะ แล้วก็ขอให้ท่านนะ จงมีสุขภาพแข็งแรง ขอสาธุการด้วยธรรมแค่นี้เนาะ สาธุ